สวัสดีค่ะวันนี้กิฟ มีงานติดตั้งวินในรถยนต์ Mitsubishi Pajero Sport ค่ะ ก่อนติดตั้งวินไฟฟ้าเข้าไป หน้าตารถก็จะเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมาชมหลังจากติดตั้งกันค่ะ หลังจากติดตั้ง ฝังวินไฟฟ้าของ Hi-Winch รุ่น อีก 9,500 ฟาด7เข้าไปแล้วหน้าตาก็จะออกมาแบบนี้เลยค่ะ ถ้าสังเกตดีๆ วินที่ฝังเข้าไปในกันชนเดิมแบบนี้ ทางทีมช่างของ Hi-Winch เก็บงานได้เนียบมากๆเลยค่ะ ทั้งๆที่เป็นวินใหญ่กว่ารุ่นมาตรฐานทั่วๆไป Mitsubishi Pajero Sport คันนี้ ลูกค้าจะจงเลือก Hi-Winch รุ่นนี้ 9,500 เท่านั้นค่ะ เพราะว่าเคยเห็นผลงานใช้งานจริงมาหลายคันจึงมั่นใจในรุ่นนี้เท่านั้นค่ะ งานติดตั้งฝังวินในกันชนเดิมแบบนี้เนี่ยนะคะ ต้องใช้เวลาค่อนข้างมาก อาจจะใช้เวลาประมาณ 6-7 ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าต้องใช้ความละเอียดฝีมือช่างค่อนข้างสูง โดยเฉพาะงานปรับระยะถาดของวินและการกรีดพลาสติกด้านหน้าจะต้องตรงและแม่นยำที่สุด ผิดพลาดไม่ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว เพราะนั้นหมายถึงกันชนพลาสติกด้านหน้าจะไม่เท่ากัน ดังนั้นทีมช่างเราจึงแนะนำให้นัดล่วงหน้าเพื่อให้รถเสร็จภายในวันเดียวค่ะ และสามารถรอรับรถกลับได้เลยค่ะ นี่ขนาดเราใช้ช่างถึง 3 คนเลยทีเดียว ถ้าช่างคนเดียวอาจจะใช้เวลาถึง 3 วันเลยค่ะ โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจน้องกิฟด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ